สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนอันดานะคะ วันนี้คัดไม้มาแบ่งปันให้ลูกค้านะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ หน้าไม้ของเราก็จะมีไม้กัดสี ไม้ป้าย ไม้ด่างนะคะ บางตัวก็จะเป็นไม้ใหม่ ไม้แรที่ทำยาก ในการจัดส่งนะคะ ของเราจะจัดส่งทางไปรษณีย์ไทย มีค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะคะ ถ้าสั่งซื้อ สาม ต้นขึ้นไปนะคะ ค่าส่งฟรีนะคะ แล้วก็ของทางสวนเรารับชำระแบบโอนเงินนะคะ จะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ น้องบอนสีของทางสวนนะคะ แพ็คใส่กล่องให้อย่างดีนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี อยู่ที่มุมซ้ายล่าง หรือว่าแอดจากเบอร์โทรที่ขึ้นโชว์ก็ได้ค่ะ ท่านไหนที่ไม่สะดวกหรือแอดไลน์ไม่ได้ ก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด สอง แปด สาม ได้เลยนะคะ ฝากทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดติดตามบ้านสวนอันดาด้วยนะคะ ก็ท่านไหนที่กดติดตามไว้นะคะ เวลาที่มีลงคลิปนะคะ ก็จะมีแจ้งเตือนลูกค้าไปด้วยนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครนะคะ ส่วนท่านที่เห็นคลิปที่หลังนะคะ เราก็สนใจต้นไหน ลองทักเข้ามาสอบถามดูก่อนนะคะ เพราะว่าระยะเวลาที่ลงคลิปผ่านไปถ้าหลายวันบางต้นก็อาจจะขายออกไปแล้วนะคะ หรือว่าถ้ามีต้นสำรองก็จะหาให้นะคะ ไม้ที่ทางสวนนำมาวันนี้นะคะ ก็จะมีแต่ไซส์ใหญ่นะคะ ขนาด ห้าจุดห้า กับ หก นิ้วนะคะ เป็นต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์บางต้นมีหัว ราคานี้กับขนาดไซส์เท่านี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ บางต้นก็อายุเกินหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็มาแบ่งปันให้ในราคาที่ถือว่าคุ้มค่าราคาเบาๆ แล้วก็หน้าไม้สวยทุกต้นเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นแรกนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะคะ กระบี่นายร้อยนี่นะคะ เป็นไม้ด่างๆมาแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งอายุมากเขาก็จะสวยนะคะ ขึ้นขอบแดงมาด้วย ดูนะคะ อยู่ที่กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ต้นนี้มีหน่อมาแล้วด้วย หน่อด่างสวยเปิดเหลืองมาเลยนะคะ ต้นนี้ก็เท่ากับว่ามีหัวแล้วดูขนาดอายุนะคะ ต้นนี้ปลูกเมื่อเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลองคำนวณดูนะคะว่าคุ้มค่าขนาดไหน กระบี่นายร้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อย บาทนะคะ คุ้มค่ามากเลย อันนี้น้องจะแตกหน่อเก่งนะคะ ต้นต่อมาค่ะ ปราสาททองนะคะ ปราสาททองเป็นไม้ที่ถือว่าฟอร์มสวยมากค่ะ เปิดใบใหม่มานะคะ ก็จะเป็นสีแดงๆ เส้นกระดูกสวยเลย ฟอร์มสวยมากนะคะ ปราสาททองอยู่ในขนาดกระถาง หก นิ้วค่ะ ราคาให้ไปที่ หนึ่งร้ อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยงามคุ้มค่าแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้สบายมากเลยค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าพันดาวนะคะ พันดาวเม็ดเขาจะขึ้นระยิบระยับแบบนี้เลยค่ะ เม็ดแดงๆแบบนี้นะคะ พื้นใบเขาเห็นเขียวๆแบบนี้ เลี้ยงรับแดดดีๆนะคะ พื้นจะกัดเป็นสีชมพูด้วย แล้วก็ต้นนี้มีหน่อเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เท่ากับว่าได้สองต้นในหนึ่งกระถางค่ะ ไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ สีจะตามตัวอย่างต้นแม่นะคะ ฝั่งขวาเลย เอาไปเลี้ยงนอกตู้นะคะ สีจะออกมาเหมือนกันเลย พันดาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุ้มค่ามากค่ะ ต่อมานะคะ เจ้าล้านช้างไม้ป้ายที่ทำจำนวนได้น้อยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยป้าย อันนี้เขาจะมีเม็ดด้วยนะคะ ก็มีความต่างจากหนุมานประสานกายนะคะ ดูสีเขาจะคล้ายกัน เป็นไม้ป้ายที่สวยค่ะ อันนี้สามารถเลี้ยงแดดได้นะคะ อายุเขาก็ตั้งแต่เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ เจ้าล้านช้างกระถางนี้อยู่ในขนาดกระถาง หก นิ้วให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ไม้จะใหญ่เลยนะคะ ต่อมาค่ะ นางรากสดเทวีนะคะ ป้ายมาสวยฮาร์ปครึ่งแบบนี้ ลายขึ้นชัดเจนเหมือนผ้าไหมนะคะ ไม้อยู่ในขนาดกระถาง หก นิ้ว ไซส์ใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยค่ะ ดูขนาดด้านข้างนะคะ นางรากสดเทวีให้ไปที่ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งทั้งหมด สอง กระถางด้วยกันค่ะ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ มาดูนางรากสดเทวีกระถางที่สองก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ไม้ป้ายมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ แตกต่างกันทุกต้นค่ะ แต่ว่าถือว่าสวยทุกต้น นางรากสดเทวีกระถางที่สองก็ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ไม้ไซส์ใหญ่คุ้มๆเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปก็ตั้งเลี้ยงนอกตู้สวยๆได้เลยค่ะ จะใช้ตกแต่งประดับบ้านประ- ประดับสวนหรือว่าใช้เป็นของฝากก็ได้นะคะ ต่อมาองค์หญิงทอฝันค่ะ ป้ายมาสวยๆ นี่เปิดหน้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดหน้าแดงชมพูขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เลย นี่คือหลอดใหม่เขานะคะ องค์หญิงทอฝันอยู่ในขนาดกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ แต่ว่าไซส์ใหญ่ก็ถือว่าใหญ่มากๆ ใหญ่คุ้มค่าค่ะ ให้ไปที่ราคา สองร้อย บาทนะคะ เป็นไม้ที่ยิ่งโตจะยิ่งเปิดหน้าแล้วก็จะยิ่งสวยค่ะ สีเขาจะไม่ใช่หยุดอยู่แค่นี้นะคะ องค์หญิงทอฝันกระถางที่สองก็ป้ายมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทั้งคู่เลยนะคะ ใบใหม่มาเดี๋ยวก็จะเปิดหน้าชมพูหน้าแดงขึ้นมาสลับกันนะคะ เป็นความสวยงามตามแบบเฉพาะขององค์หญิงทอฝันด้วยเช่นกัน ก็เอาไปก็ปรับสภาพนะคะ ให้น้องปรับสภาพกับภูมิอากาศที่อยู่ก่อนให้ไม้ฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ปรับเลี้ยงนอกตู้ได้เลย เพราะว่าไม้เริ่มมีหัวแล้วค่ะ ต้นต่อมานะคะ เรียกว่าชายชนคนนิยมวันนี้มีมาสามกระถางนะคะ ป้ายสวยๆ ป้ายแดงๆแบบนี้เลยค่ะ ชายชนนี่ต้องมีติดเขียวด้วยนะคะ ก็จะเป็นเสน่ห์ของชายชนนะคะ เพราะว่าถ้าแดงหมดก็บางท่านจะเรียกว่าสิริพร ที่จริงสิริพรจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ ก็ขนาดกระถางหกนิ้วไม้มีหัวแล้วนะคะ ชายชนให้ไปที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดูความสวยของเขานะคะ มาถึงชายชนกระถางที่สองก็ป้ายแดงสวยเช่นกัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า อุ๊ย หลอดใหม่มาแล้ว ป้ายแดงๆเลย สีกล้องของ iPhone นะคะ เวลาเราถ่ายค่ะ เขาจะปรับสีบางทีก็จะ drop ลง บางทีก็จะชัดขึ้นนะคะ ป้ายมาสวยๆแบบนี้เลย กระถางที่สองนะคะ ดูหลอดใหม่ ก็ให้ไปที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ ไม้เริ่มมีหัวแล้วนะคะ ก็ถือว่าได้ไปในขนาดไซส์แล้วก็ราคาที่คุ้มๆ ชายชนกระถางที่สามนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้กัน เดี๋ยวใบฝั่งซ้ายนี้อาจจะทิ้งใบนะคะ เดี๋ยวนะคะจะเด็ดออกเนาะ ดูหลอดใหม่ ดูใบใหม่นะคะ ป้ายแดงมาจนแทบจะหลุดเขียวไปเลยค่ะ ก็แต่ละใบเขาก็จะป้ายมาสลับกันนะคะ ป้ายมากป้ายน้อย แต่ก็ถือว่าสวยงามราคาเท่ากันเลย ต้นนี้มีชื่อว่ารุ่งสุรีค่ะ เป็นไม้มีเม็ดแล้วก็กัดสีด้วยนะคะ เลี้ยงรับแดดดีๆสีจะสด สีจะชมพูแดงแบบนี้เลยนะคะ แบบใบล่างนี้เลย ต้นใหญ่มากๆค่ะ อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้ว รุ่งสุรีให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ยิ่งเลี้ยงนอกตู้สีจะยิ่งสวยแล้วก็สดขึ้นกว่านี้นะคะ ใบจะขึ้นเป็นเงามันเลยนะคะ เม็ดเขาจะชัดเจนมาก มาถึงคุ้มทรัพย์ป้ายนะคะ คุ้มทรัพย์ป้ายนี้เป็นไม้หน้าสวยแล้วก็ฟอร์มสวยนะคะ ลักษณะการป้ายของเขานะคะ จะเป็นป้ายเขียวๆขึ้นแบบนี้นะคะ เส้นกระดูกจะชัด อันนี้นะคะ จะเป็นลักษณะการป้ายของคุ้มทรัพย์ป้ายนะคะ คุ้มทรัพย์ป้ายอยู่ในกระถางหกนิ้วให้ไปที่ราคาสองร้อยบาทนะคะ ก็เป็นไม้ที่ฟอร์มดีเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้ได้สบายเช่นกันค่ะ ก็ช่วยประหยัดระยะเวลาการเลี้ยงนะคะ ส่วนเลี้ยงมาให้นานและลูกค้าซื้อไปก็เอาไปตั้งสวยๆได้เลยค่ะ มาถึงสาวนครชัยศรีนะคะ เปิดด่างมานะคะ ไม่ใช่ไม้ลุ้นนะคะ นี่ต้นใหญ่มากๆเลย สีชมพูนั่นก็คือลักษณะความด่างของเขา ขนาดใหญ่มากๆค่ะ ให้ไปที่ราคาสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมดสองกระถางค่ะ สำหรับสาวนครชัยศรี ต้นไหนที่หนูลืมบอกราคาก็ทักมาสอบถามได้นะคะ เพราะว่าบางทีพูดไปเพลินๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลืมแจ้งราคาเนาะ ดูนะคะ ก็ยิ่งโตนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีหูใต้ใบด้วยสำหรับสาวนครชัยศรีนี้ กระถางที่สองสาวนครชัยศรีก็ด่างมาแบบนี้ ไม้ตัวนี้นะคะ ยิ่งโตเขาจะยิ่งเปิดหน้าด่างชมพูขึ้นนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ไม้ลุ้นค่ะ หลอดใหม่ก็มาแล้ว ต้นค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะ ก็ได้ไปก็คุ้มค่ามากเลยค่ะ ขนาดไซส์ แล้วก็ราคาเท่านี้ด้วย ถือว่าไม่แพงนะคะ กระถางที่สองสำหรับสาวนครชัยศรีก็ให้ไปที่ราคา สองร้อยสี่สิบ บาท มาถึงเรียกทรัพย์นะคะ อันนี้เปิดหน้าแดงขึ้นมาค่ะ เอ่อ อันนี้จะเป็นคราบดินนะคะ ก็จะมีเปื้อนเปื้อนเล็กน้อย ดูเส้นกระดูกเขานะคะ จะดำชัดตัดกับสีแดง เดี๋ยวเขาจะแดงขึ้นกว่านี้นะคะ เรียกทรัพย์อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้ว ให้ไปที่ราคา สองร้อย บาทค่ะ หน้าสวยๆเลยนะคะ เรียกทรัพย์เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้สวยงามมาก ถ้าใส่ตู้นะคะ เขาจะใหญ่โตมาก แล้วก็จัดฟอร์มของเขาเอง ยิ่งปริมาณแดดที่เพียงพอต่อความต้องการเขาสีจะสวย เส้นกระดูกสีดำจะตัดชัดกับพื้นสีแดงนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์เป็นตับวันตัวนี้นะคะ ที่มีความสวยงามมาก ลักษณะใบเขาก็จะโค้งๆ ใบแข็งมากนะคะ ก้านก็แข็งแรงมากด้วย สีสวยดุดันมากเลยค่ะ มีเม็ดสีดำๆแบบนี้นะคะ วันเสาร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ไม้ถือว่าใหญ่มากนะคะ แล้วก็เริ่มสร้างหัวแล้วด้วย อันนี้ขนาดใหญ่ล้นกระถางหกนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ วันเสาร์นี้จะหัวเล็กนะคะ จะทำจำนวนได้น้อยหน่อย ถือว่าเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ทางสวนชื่นชอบค่ะ มาถึงเพชรสุวรรณโชติค่ะ เปิดด่างฮาร์ปมาแบ่งฝั่งเลยนะคะ เพชรสุวรรณโชติเป็นไม้สวยนะคะ ใบเงาเม็ดชัด แล้วก็จะมีเข้าด่างเหลืองด้วยนะคะ จะด่างเหลืองทุกต้นเลยนะคะ ตัวอย่างตอนโตจะอยู่ทางขวามือค่ะ ไม้ไซส์โตมากๆ อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้วนะคะ ต้นล้นกระถางไปมากเลย ให้ไปที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย ต่อมาค่ะ มณีมรกตนะคะ ต้นนี้หน้าด่างว้าวสวยมากค่ะ เปิดด่างมาแบบนี้เดี๋ยวพื้นใบเขานะคะ จะเป็นสีชมพูชัดสดมาก ใบใหม่มาแล้วนะคะ ก็ได้ด่างมาเช่นกันค่ะ มณีมรกตอยู่ในขนาดกระถางหกนิ้วล้นมากนะคะ เอาไปต้องขึ้นกระถางสิบละ ให้ไปที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต้นใหญ่โตล้นฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้ที่ต้นนี้นะคะ ต้นแม่เขาจะมีด่างเหลืองเข้านะคะ เดี๋ยวต้นลูกก็จะมีเข้าตามเรื่อยๆนะคะ ทุกใบด่างหมดเลย ต่อมาค่ะ ไม้เก่าเลี้ยงนอกตู้ได้ยิ่งสวยถ้าทำฟอร์มกอได้นะคะ ก็จะเป็นไม้ที่สีสันสวยมากค่ะสำหรับชินบัญชร ชินบัญชรอยู่ในขนาดกระถาง หก นิ้วนะคะ ให้ไปที่ราคา สองร้อย บาทค่ะ เขาจะกัดสีเรื่อยๆนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้เก่ากัดสีแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ดีได้สบายด้วยค่ะ ดูลักษณะใบเขานะคะ ก็จะมีความเงาเป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วย ต่อมาค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าบุพเพสันนิวาสค่ะ ด่างสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยิ่งโต สีเขาจะเปลี่ยนขึ้นนะคะ พื้นใบเขาจะออกสีชมพูสวยค่ะ มีติดด่างเหลืองเข้ามาด้วยนะคะ นี่ก็ด่างนะคะ ดูความด่างของเขานะคะ หน้าเขาจะไม่ใช่สุดอยู่แค่นี้นะคะ นี้แถมต้นนี้ไปด้วยไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ <laughs> อยู่ในกระถางเดียวกัน กระถางขนาด ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ ลงปลูกแล้วตั้งแต่เดือนมกราไม้อายุนานมากแล้วนะคะ มีหัวแล้วด้วย ให้ไปที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ เป็นไม้ที่สวยแล้วก็ถ้าทำฟอร์มกอนะคะ จะยิ่งสวยมาก ตัวอย่างตอนโตนะคะ สีชมพู พื้นใบเขาจะขึ้นสดมาประมาณนี้เลยค่ะ มาถึงต้นนี้นะคะ สาวนครชัยศรีหน้าแผลง ต้นนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ต้นใบนี้เป็นด่างเหลือง ใบนี้ก็ด่างสวยแล้วก็มีเม็ดขึ้นมาด้วยนะคะ เม็ดชมพูแบบนี้ ถือว่าเปิดหน้ามาสวยทุกใบเลยนะคะ สาวนครชัยศรีอยู่ในขนาดกระถาง หก นิ้วนะคะ ให้ไปที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ดูหลอดใหม่มานะคะ เปิดมาเหลืองแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เอาไปต้องไปอัพกระถางไซส์ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่กระถางใหญ่กว่านี้ มันก็จะค่อนข้างแพ็คยากค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับต้นนี้ ต่อมาค่ะ มีชื่อดีนะคะ มีชื่อว่านำโชค ป้ายมาสวยๆ ป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ป้ายทุกใบเลยนำสำหรับนำโชค อันนี้เป็นไม้ใบกลมๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนำโชคกระถางนี้นะคะ อยู่ในขนาดกระถาง ห้าจุดห้า ต้นใหญ่มากแล้วค่ะ ให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท สวยๆเลยนะคะ ยิ่งออกแดด สีแดงเขาก็จะยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นสำหรับพื้นใบ แล้วก็ใบที่เป็นลักษณะการป้ายของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแดงสดเช่นกันค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ตุลาการค่ะ ไม้ด่างดำแดงนะคะ ตุลาการหลอดใหม่นะคะ เปิดหน้าแดงดำมาชัดเจนเลยนะคะ ถือว่าสวยมากค่ะ ตุลาการอยู่ในขนาดกระถาง ห้าจุดห้า ค่ะ ให้ไปที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบไม้หน้าเข้มๆนะคะ ต่อมาสีฤกษ์งามนะคะ อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้วนะคะ ป้ายเหลืองๆมา ป้ายมาทุกใบแล้วก็มีติดด่างขาวด้วยนะคะ สีฤกษ์งาม อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้ว ตัวอย่างตอนโตอยู่ฝั่งขวาเลยนะคะ หลอดใหม่ก็มาแล้ว กระถางนี้สำหรับสีฤกษ์งามให้ไปที่ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ต้นนี้ค่ะ ราหูล้อมเพชรค่ะ ไม้ดำๆนะคะ ดำแดง เส้นกระดูกจะชัดขึ้นมากนะคะ ใบจะเงา แล้วก็เป็นไม้ที่ฟอร์มสวย ก้านแข็งใบหนานะคะ จะขึ้นเงา แล้วก็ขอบจะเป็นสีดำ ตัวอย่างตอนโตนะคะ อยู่ฝั่งขวามือเลยนะคะ ใบเงาสีเข้มมาก ราหูล้อมเพชรให้ไปที่ราคา สองร้อยสี่สิบ บาท มาถึงเมืองเกาะเกร็ด อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดเจนสองนะคะ ดูความด่างของเขาในแต่ละใบด่างสวยมาก เมืองเกาะเกร็ดเจนสองจะเป็นไม้ที่ลักษณะใบจะป้อมๆนะคะ แบบนี้เลย ฮาร์ปมาแทบทุกใบเลยนะคะ ขอบเขาจะขึ้นสีแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เม็ดจะใหญ่เม็ดชัดนะคะ เป็นไม้สองเม็ดก็คือเม็ดสีแดง นี่นะคะ แล้วก็เม็ดสีชมพู ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าท่านไหนที่เลี้ยงเมืองเกาะเกร็ด ใบนี้ก็ไม่หลุดนะคะ ก็ให้สีเขียวมาบ้างเพื่อให้เขาได้สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าถ้าด่างเกินไปก็จะกลายเป็นสวยอันตรายนะคะ เมืองเกาะเกร็ดตัวอย่างตอนโตต้นแม่นะคะ อยู่ทางขวามือเลย ไม้ด่างขาวก็จะมีด่างเหลืองปะปนเข้ามาด้วยนะคะ ให้ไปที่กระถางละสามร้อยค่ะ ต่อมาค่ะ โวเคโน ไม้ด่างดำแดงนะคะ นี่ก็ด่างมาประมาณนี้ หลอดใหม่สีแบบนี้ก็คือด่างนะคะ ที่กำลังโผล่ขึ้นมา อันนี้เหมาะแก่การเอาไปทำแม่พันธุ์นะคะ ด่างประมาณนี้กำลังดีผ่าออกมาจะได้ลูกด่างสวยๆเลย ต้นโตล้นกระถางหกนิ้วนะคะ ตัวอย่างตอนโตโตขึ้นจะสวยนะคะ สีลักษณะตามภาพที่โชว์เลย โวเคโนให้ไปที่กระถางละ สามร้อย บาทค่ะ คุ้มค่าสำหรับไซส์นี้มากเลยนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบหรือตามหาตอนราคาแรง ก็จับต้องได้ยากค่ะ ทางสวนก็ต้องเก็บเงินเหมือนกันค่ะ กว่าจะซื้อได้แต่ละต้นเนาะ แต่ก็ต้องกั้นใจซื้อค่ะ เพื่อหาแม่พันธุ์สวยๆเข้ามาทางสวน ต้นต่อมาค่ะ พรไอ้ไข่ชื่อเป็นมงคลนะคะ เป็นไม้ใบกลมดูนะคะ หูเขาจะชิดบิดแบบนี้เลย เดี๋ยวยิ่งโตน่าจะยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างตอนโตอยู่ขวามือนะคะ หลอดใหม่มาแล้วด้วย พรไอ้ไข่อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้วให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นไม้ที่สวยนะคะ ยิ่งโตก็ยิ่งสวยขึ้นนะคะ สีเขาจะเข้มชัดขึ้นกว่านี้ มาถึงเจ้าปอแก้วหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เจ้าปอแก้วยิ่งโตเขาจะยิ่งเปิดหน้าด่างลายปลาคาร์ฟนะคะ ถือว่าเป็นไม้สวยอีกตัวหนึ่งฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วนะคะ ดูหลอดใหม่เขา จะมีติดเหลืองๆด้วยนะคะ เจ้าปอแก้วให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท รับรองว่ายิ่งโตขึ้นมา หน้าเขาก็จะยิ่งสวยเปิดมาชัดเจนขึ้นแน่นอนนะคะ ตามตัวอย่าง ที่ขึ้นโชว์เลยนะคะ ถือว่าเป็นไม้ที่มีความสวยน่ารักอีกต้นหนึ่ง ต่อมาค่ะ เพชรพระนครนะคะ ด่างแบบนี้เลย ใบนี้ก็ด่างนะคะ เดี๋ยวยิ่งโตขึ้นเขาจะด่างเขาจะเป็นสีแดงๆเลยนะคะ ขนาดกระถางหกนิ้วค่ะ ก็ล้นๆใหญ่โตแบบนี้เลย เพชรพระนครกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบหรือมีสอบถามก็มานะคะ ก็แบ่งไปให้เลี้ยงสะสมกันนะคะ มาถึงเพชรพระนครกระถางที่สองนะคะ อันนี้ก็ด่างสวยๆมาแบบนี้เลย เดี๋ยวโตขึ้นนะคะ ด่างเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ใบจะเงาขึ้นด้วย ต้นขนาดโตล้นกระถางหกนิ้วนะคะ สำหรับเพชรพระนครกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะด่างเปิดหน้าขึ้นมามากกว่าต้นเมื่อกี้นะคะ ส่วนต้นเมื่อกี้ก็ลุ้นดูนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเปิดด่างมาสลับกันแบบนี้เลย มาถึงหนุมานประสานกาย ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ป้ายเขียวมาสวยมากค่ะ หนุมานประสานกายต้องได้ป้ายเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับกระถางนี้อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้ว ให้ไปที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มค่ามากค่ะ สำหรับราคาของไม้แยกหน่อนะคะ แล้วก็แยกมานานแล้วด้วยค่ะ ตั้งแต่เดือนมีนาคม ก็ไม้แข็งแรงดีแล้วนะคะ เอาไปนี้ต้องเปลี่ยนขึ้นกระถางใหญ่นะคะ เพราะว่าฟอร์มล้นกระถางไปมากแล้ว มาถึงต้นนี้นะคะ พรเจ้าสัว อันนี้จะเป็นหน้าเหลืองแล้วก็ส้มนะคะ ใบนี้สีจริงเขาจะออกอมเหลืองส้มๆนะคะ สีในกล้องจะ drop กว่าจากที่ตาเราเห็น พรเจ้าสัวอยู่ในขนาดกระถางหกนิ้ว อันนี้จะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ สำหรับหน้านี้ ให้ไปที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ ก็ด่างสวยทุกใบเลยค่ะ ถือว่าเป็นไม้ที่มีความหลากหลายหน้า น่าสะสมอีกตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็มาถึงเจ้าสาวป้ายมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายชมพูแจ่มชัดแบบนี้เลย เลี้ยงรับแดดดีๆนะคะ สำหรับไม้ตัวนี้สีชมพูเขาจะสดขึ้นมาก หลอดใหม่ก็มาแล้วนะคะ เจ้าสาวกระถางนี้อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้วล้นๆเลยค่ะ ให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ดูขนาดด้านข้างนะคะว่ามีความใหญ่โตแค่ไหน ก็อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเอาไปก็ตั้งโชว์ได้เลย ให้เขากินดินเก่าก่อนนะคะ ดินยังไม่เสื่อม ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรราชาด่างสวยมากเลยนะคะสำหรับต้นนี้เพราะว่าเพชรราชาเนี่ยทำให้ด่างมาสวยๆแบบนี้ค่อนข้างยาก ใบใหม่มานี่ก็คือฮาร์ปเลยนะคะด่างเหลืองๆเม็ดขึ้นชัดแบบนี้เลย ใบนี้ก็ด่างสวยนะคะแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยสำหรับเพชรราชานี้ ไม้อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้วนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย ให้ไปที่ราคาสามร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับเพชรราชากระถางนี้อันนี้ก็ไม้ มีอายุนานแล้วนะคะ ปลูกตั้งแต่เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าถือว่าคุ้มค่ามากค่ะสำหรับ ราคาสามร้อยแปดสิบนี้แล้วก็ทำด่างแบบนี้ได้สวยน้อยนะคะสำหรับไม้ตัวนี้ มาถึงมณีล้อมเพชรนะคะอยู่ในขนาดกระถางหกนิ้วอันนี้เป็นหน้า เดิมหน้า original เขาเลยนะคะแล้วก็ด่างมาประมาณนี้เลยด่างเรียกว่าด่างแดงเนาะเอ่อเป็น เนี่ยค่ะขาวชมพูรวมกันมันก็จะกับพื้นใบก็จะเป็นด่างแดงๆแบบนี้เลย เปิดหน้ามาประมาณนี้นะคะก็ถือว่าสวยเดี๋ยวจะยิ่งเปิดด่างขึ้นกว่านี้นะคะ มณีล้อมเพชรกระถางหกนิ้วต้นนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็กระถางนี้มณีล้อมเพชรเป็นหน้าแผลงที่สวยมากนะคะเปิดหน้ามาดูใบนะคะ เป็นด่างส้มเลยส้มอมชมพูแบบนี้เลยค่ะสำหรับต้นนี้มณีล้อมเพชรต้นนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็ใบเขาจะเริ่มแข็งแล้วก็คือไม้เริ่มมีหัวแล้วนะคะ ไม้อยู่ในขนาดกระถางหกนิ้วค่ะ สวยคุ้มราคานะคะให้ไปที่ราคา เอาไปสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับสวยๆขนาดนี้เลย ดูความสวยของเขานะคะ ก็เป็นไม้หน้าแผลงที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งเขาจะมีความแตกต่างหลากหลายหน้านะคะสำหรับไม้ตัวนี้น่าเก็บมากค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะดารานพรัตน์สวยๆป้ายสวยลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะใบเขาสังเกตดูนะคะว่าใบจะเริ่มขึ้นเส้นชัดแบบนี้แล้วใบเงาแล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าไม้อายุนานแล้วแล้วก็สร้างหัวแล้วด้วย ดูวันที่เริ่มปลูกนะคะเดือนมีนาก็เท่ากับไม้อายุนานแล้ว ไม้ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วเลยนะคะเอาไปต้องเปลี่ยนขึ้นกระถางประมาณเก้านิ้วถึงสิบนิ้วได้เลย ดารานพรัตน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะถือว่าคุ้มค่าแล้วก็สวยมากด้วยนะคะ ก็ถือว่าแบ่งปันให้เลี้ยงนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นไม้ สะสมของทั้งสวนนะคะแล้วก็จะขึ้นทำแม่พันธุ์ด้วย ต้นต่อมาค่ะ สยามนฤมิตค่ะ อันนี้ป้ายมาสวยๆ สีแดงสวยมาแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะการป้ายก็จะเป็นเขียวอ่อนๆแบบนี้ หรือว่าสีเหลืองอ่อน ป้ายมาทุกใบนะคะ แล้วก็เป็นไม้ทำยากด้วย ก็จะเป็นไม้ที่ไม่ล้นตลาดค่ะ เพราะว่าเขาทำจำนวนได้ยาก แล้วก็ผ่างอกช้า ตัวอย่างตอนโตจะสวยเหมือนรูปต้นแม่เลยนะคะ ไม้อยู่ในขนาดกระถาง ห้าจุดห้า ถึง หก นิ้วค่ะ ให้ไปที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สำหรับกระถางนี้ สีหน้าแดงสวยสดๆเป็นแดงเข้มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาจนถึงท้ายคลิปแล้วต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่ค้าป่วยแล้วก็ไม่สบายแล้วก็มีอาการเจ็บคอมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับทางบ้านสวนอันดานะคะ มีไม้สวยๆ ทางสวนก็จะคัดมาแบ่งปันให้กับลูกค้าได้ไปเลี้ยงกันเนาะ ก็รอบการจัดส่งขออนุญาตจัดส่งเป็นพรุ่งนี้เลยนะคะ ไปรษณีย์ไม่หยุดนะคะ ส่วนถ้าเป็นสั่งซื้อเสาร์อาทิตย์นะคะ แม่ค้าติดธุระต้องไปพบคุณหมอนะคะ ขออนุญาตจัดส่งเป็นวันจันทร์สำหรับท่านที่รอได้นะคะ เพราะว่าคลิปก็จะค่อยๆรันไปเรื่อยๆ ท่านที่มาดูทีหลัง จะได้ทราบวันที่จัดส่งให้นะคะ แต่ว่าไม่นานเกินรอสำหรับความสวยนี้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนรับชมด้วยกันมาจนจบคลิปของทางบ้านสวนอันดาเลย ไว้มีโอกาสหน้านะคะ จะคัดไม้สวยๆ มาลงแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชม แล้วก็ได้เลือกรื้อซื้อหากันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ